สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Login นะครับ วันนี้ก็อยู่กับอีเวนต์ใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามา คือผมก็จะทำคลิปช้าหน่อยนะครับ คลิปรีวิวอีเวนต์อ่ะ ก็ผมไปลงลีกมานะครับ ก็ไปรีวิวจี้แมทหมัดแมวเหมียวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงนะ อันนี้จะเป็นจี้ใหม่นะครับ2จี้นะครับ ส่วนพวกเนี้ยจะเป็นเลหลังนะ อันนี้จะเป็นแทมโบลีนของโดนก๊อปปี้นะครับ แล้วก็มีมันนี่ ของโดนก๊อปปี้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันจะการระบายสี ส่วนตัวเนี้ยมันจะยิงระเบิดนะครับ ตัวที่แบบ เด่นสำหรับ Winter นะครับ แล้วตัวละครที่แบบ ใช้หมัดสวิกนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือปืนหมัด power แมวเหมียวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น limited นะครับ ออฟตัวนี้มัน ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันไม่ใช่แบบว่าตอนบัตรเชิญนะครับ บัตรเชิญกับดักอ่ะ มันมีให้4ออฟออฟละ 25% หรือ 20% นี่นะครับ คือ มันมีโอกาสเท่ากันหมดนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Login นะครับ น่าจะ Login นะ ตามเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะได้ ตามที่เล่นนะครับ อันนี้ก็ กิจกรรมในการเล่นนะครับ คูณ5คูณ2คูณ3นะครับ แล้วก็จะมีร้านค้านะครับ ก็ปกตินะ อันนี้จะเป็น S นะครับ แล้วก็ร้านค้าพิเศษ คือในเนี้ยไม่มีอะไรที่แบบผมต้องการนะครับ ผมต้องการจะเป็นออฟเบิลกับล็อกเมืองนะครับ ตอนเนี้ย แต่มันไม่มีนะ แล้วก็จะมี กล่องเกลือนะครับ กล่องเกลือก็จะเป็น 35 กับ60 69 นะครับ ได้อย่างละ2ชิ้นนะ ตอนนี้ผมก็จะพามาดูกล่องเกลือนะครับ กล่องเกลือแพลตินัม นี่ก็จะเป็นแพลตินัมนะครับ รองเท้ากระโดดสีทอง 37% ที่เด่นๆนะครับ แล้วก็ นวมชก แม่นยำ 31% เครื่องขยายก็ 28 นะครับ มีดปลาเรียกดาวกระจาย อันนี้มีโอกาสได้นะ เพราะว่าเป็น 2% นะครับ 2% อุปกรณ์เขียนแบบ double อันนี้ 1% ก็มีโอกาสอยู่นะครับ คือ อุปกรณ์เขียนแบบ double อ่ะ อาจจะมีคนได้กับ มีดปลาเรียกดาวกระจายอ่ะ ผมว่าน่าจะได้นะ มันจะได้2ชิ้นนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสได้นะครับ แล้วก็ทอยเต๋าอีกครั้ง ฟื้นฟูนางฟ้า ซุปเปอร์ อันนี้ก็จะเป็นแสงพิเศษนะครับครูเพิ่มโอกาสในการเบิ้ล ผมอยู่ 1% อ่ะ อันนี้คือน้อยนะ ดูทุก ไอมีโอกาสรวมได้แค่ 1% นะครับ เบิ้ลที่ผมอยากได้อะ โอกาสมากที่สุดนะครับ จะอยู่ที่ เมื่อตกพื้นที่ เมื่อซื้อต่อพื้นที่โอกาส 50% คือเหมือนซื้อฟรีนะครับ แล้วก็ค่าผ่านทางคูณ 2 อันนี้คือมีโอกาสรวมได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับแสงพิเศษนะ ก็มันจะให้ 3 ชิ้นนะครับ แสงตัวนี้ เอา A ไปแลกมานะครับ ทอยเต่าอีกครั้งก็ 25% มันอยู่ที่ 1% เลยนะ จากการรวมอ่ะ ผมเคยรวมได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยรวมได้นะ ผมเคยรวมไอ้ตัวโล่ได้นะครับ ก็ 1% เหมือนกันนะ ล้มละลายซูเปอร์เหรอ เฮ้ย ไอตัวนี้มันน่าสนใจนะครับ ล้มละลายซูเปอร์ super victory อันนี้น่าสนใจมากกว่านะครับ โอกาส 30% เบิ้ลนะ แล้วก็ 25% คือมีโอกาสเท่ากันหมดเลยนะครับ ว่าเราจะได้ 4 ออฟเนี่ย ถ้าได้ออฟคู่ขี้เพิ่ม 1 ครั้งก็ซวยไปนะครับ แล้วก็ตกเมืองได้เงินนี่ก็ อันนี้ก็ซวยเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยดีนะ คือหลักๆดีก็จะเป็นเบิ้ลเต๋า 30% แล้วก็ ตกออกเกาะนะครับ ออกเกาะ 80 อันนี้คือดีนะครับ ตกก่อนล้าง แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะ super victory super victory แล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ไอตัวเนี้ยมันยากนะครับ เอาจริงๆนะครับ คือแต่อย่างน้อยมันก็มี 30% ละ เดี๋ยวเรา ลองไปดูก่อนมานะครับ ไอตัวนี้นะครับ คือที่ผมต้องการนะ super victory super victory ก็ จัดเลยนะครับ คือมารีวิวอีเวนต์แต่ไปเจอออฟ ความสามารถจี้ก็ยังไม่พูดอะไรเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ออฟสำคัญกว่า อันนี้ออฟสำคัญกว่านะครับ เรามีโอกาสลุ้น 30% เบิ้ล 2 ครั้งนะครับ ก็จัดมานะ โอ้โห ซื้อต่อไม่ได้อีก อุตส่าห์พยายามจะกด 2 รอบนะ ถ้ากด 2 รอบได้เป็นอะไรที่แบบดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีแบบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เยอะที่สุดนะครับ ปิดเสียงก่อนนะครับ มันกดไม่ได้อีกแล้วอะผมพยายามกดนะ ตอนนี้ก็ใช้เพชรเปิดเลย ใช้เพชรเปิดเลยนะครับ โห100เพชร โอ้ น่าจะอยู่ล่างสุดนะ2ลูกนะครับ ก็กดรับเลยนะครับ ลูกแรกเราก็เปิดเลย ก็เลือกมาเป็น Victory นะครับ Super Victory เราจะเอาเบิ้ลนะ นี่จะเป็นเบิ้ลของเรานะครับ รู้สึกว่ามันจะมีตัดการ์ดด้วยนะไอตัวล้มละลายนะครับ ไปดูความสามารถกันแป๊บหนึ่ง ผมว่าผมน่าจะไม่ผิดนะ Super Victory 4ประเภทอันนี้ซูเปอร์ล้มละลายนะครับ มีตัดการ์ด70แล้วก็ คูณ2นะครับ คือ ไอตัว Victory อ่ะน่าสนใจที่สุดนะครับ เพราะมันมีเบิ้ลกับออกเกาะ ออกเกาะนี่ซื้อเอา 75% ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเอา 80 นะครับ แต่ผมอยากได้เบิ้ลไง ตอนนี้เราก็ได้ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปรวมเราก็จะไปพูดถึงความสามารถของจี้กันก่อนนะครับ เราก็เจอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับจี้ใหม่นะครับ ก็จะเป็น มันนี่ของดนก๊อปปี้นะครับ อันนี้จะเป็น limited นะครับ limited กับธรรมดา จะเท่ากันนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ ได้รับแลนด์มาร์คโอกาส 45% นะครับ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มแล้วก็ 10% นะครับ ถ้าไม่แสดงผล เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ หลังยกเว้นค่าบันทาง 80% เพิ่มค่าบันทางคูณ2เท่า คูณ2เท่า 1 ในพื้นที่ที่แพงที่สุด 2 ครั้งเหรอ คือมันจะคล้ายๆกับ ยกเว้น2ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าบันทางของตัวเองอะไรประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ เอาจริงๆ แต่อีกจี้นึงอ่ะ มันจะน่าสนใจกว่านี้นะครับ ก็จะเป็น โดนแทมเมลีนของโดนก๊อปปี้นะครับ <laughs> แทมเมลีนของโดนก๊อปปี้ก็จะเป็น เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ ก็ย้ายไปยังพื้นที่ของฉัน 55% นะครับ แล้วก็ค่าบันทางมันจะเพิ่ม 2 เท่านะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส 50% นะครับ ที่จะได้แลนด์มาร์ค คือเมืองผุด 50% ไม่เพิ่มไม่ลดนะครับ อยู่ที่ 50% นะครับ อันนี้ผมมองว่าดีนะ ดี แต่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่ามันไปเจอกับพวกเกล็ดหิมะของคีมุน มันลำบากนะครับ เพราะว่าจะย้ายกลับไปเมืองไหน ก็ยากนะครับ แล้วก็มีอีกจี้นะครับที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นเมื่อทอยหน้าหลังนะครับ โอกาส 70% นะครับผลักฝ่ายตรงข้ามนะครับ อันนี้คือเตะฝ่ายตรงข้ามนะ ก็ เลือกหน้าหลังออกเราจะเตะฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถ้าไม่ออกก็คือไม่เตะนะครับ แต่อีกหนึ่ง skill นะครับ เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้าม 50% นะครับ จะขโมยเงินของฝ่ายตรงข้าม 20% นะครับ จากที่เขามีนะ อันนี้คือ การ debuff กันไม่ได้นะครับ มันจะขโมยโดยตรงนะ ก็ถ้าเจอโล่มันก็จะตัดโล่นะครับ ก็จะคล้ายกับการโจมตี 3 ครั้งของคีมุนนะครับ แต่คีมุนมันกันดีมันใช้หมัดเพชร ใช้การ debuff กันได้2ครั้งนะ ตอนนี้เราก็ อันนี้ก็ดูไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ดูไปแล้วนะ ส่วนอันนี้ก็ดูไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปรวมออฟที่เราได้กันมานะครับ รู้สึกว่าช่องของผมมันจะมีแต่ ตัว buff นะครับ แล้วก็เพชรก็ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆนะ ส่วนออฟตัวเนี้ยผมซื้อมาในราคา 99 บาทนะครับ ป้องกัน debuff แต่ผมไม่อยากได้นะ ผมจะไปตีบอส ผมอยากใช้เป็นเบิ้ล30 นะครับ ก็ไปเลยนะครับ เบิ้ล30เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล โอ้โห มันไม่เบิ้ลนะครับ โอ้โห ทีมงาน โอกาส 20% แล้วตัวเนี้ยคือ มีโอกาส 25% นะครับ อันนี้คือไฮไลท์ของเรานะ มา หูยออกเกาะ 80 ไม่เอา ในไพ่มีแล้ว 75 ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอานะครับ ก็ไป อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ใน 4 ออฟเนี่ย เรามีโอกาสได้ 25% เท่ากันนะครับ เบิ้ลไหมเบิ้ล โหค่าก่อสร้างเอามาทำไมเนี่ย คือตอนเนี้ย เหลืออยู่ชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะก็จะมีเบิ้ล28นะครับผมเคยรวมได้อยู่นะ ก็จัดเลยนะครับ โอ้โห และแล้วนะครับก็จบกันไปนะครับคืออีเวนต์นี้ผมก็เจ๊งอีกเหมือนเดิมนะครับ คืออยากได้เบิ้ลมันก็ไม่ได้นะแล้ว มันซื้อซ้ำไม่ได้อะมันมีโอกาสได้เบิ้ลแต่มันไม่ได้เบิ้ลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับก็คลิปหน้าก็จะเป็นการลงลีกของ วินเทอร์ที่ใช้หมัด power แมวเหมียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปก่อนนะครับ